ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2นะครับ ชุดนี้ลูกค้า ได้สั่งออเดอร์ เข้ามานะครับ ทางสวนก็กำลังเตรียมจัดส่งให้ลูกค้า นะครับ ที่อำเภอ จอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ นะครับ ที่กินหน่อสดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องต้มเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ นิยมไปประกอบอาหารนะครับ ผัดก็ได้นะครับ หรือเป็นตำส้มตำก็ได้นะครับ หรือถ้ากินหน่อสดๆนะครับ ก็ได้ครับ เขาจะมีรสชาติออกหวานมันนะครับ ถึงมือเพื่อนๆแล้ว สามารถลงปลูกได้เลยครับ ชุดนี้ นี่เราชำเราขุดเหง้าสดนะครับ เรามาลงถุงชำ เพื่อนท่านใดสนใจนะครับ เหง้านะครับ พันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2นะครับ สามารถติดต่อทาง Facebook Page สวนธนภัทรสกลนคร นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ด้านบนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ